หนบ่กบทสบายดีพี่น้องมือนี่สิมาปนปตาเอ้ยซบโุตสลามพี่น้องโอ้ยมือนี่ฮะสลามสีเผาสลามมือนี่อันนี้บ้างเขาลามแล้วสิมาอุ่นอุ่นบ้างเขาลามแซ่บโลดมือนี่คือเก่าืันนี้สิมาอันี่ยกระเผาค่ะกระเผราวันนี้สิมาปนปลาเค็งแล้วกันปลาเค็งแล้วกับป้าน่ะพี่น้องเอ้ยปไปยังปลาดุกปลาเค็งกับปลาดุกหน่อยโอ้ยพอดีปลาดุกหน่า ี๋ยวจะอุ่นบังเขาล้ำมัดนับนี่มันแก้ว้เผามัดแก้วนับเหรอเอนี่มันแก้วมันสลามสลามมันสองอันมันมันซามอันนี่ก็สลามมันสอันเีสิต้มป้าก่อน เดี๋ยวใช่อหาป้าไปต้มพี่น้องต้มใส่ตะเกืยรน้ำปนใส่ัะเขือหลายยางห้องคือเเอาพี่น้องมาเนี่ยแซ่บรสดปดูกลาเค็งพี่น้องเลยนี่ไก่รสเอ๊ะ ต้มเดือดเลยใช่ไหมปนเดี๋ยวใช่ไหมนั่นลวกผักกาดผักกาดดอกพี่น้องเลยกัดเผาบังดินไม้นนั้นบังดินไม้เลยกันมีอันนี้น้ำผักกระเดาเลยกัดบวบพี่น้องนี่เ้าใชลวกบวบต้มกินกับเดี๋ยวผักผักกาดหลายอย่างเดี๋ยวใช่ไหมปนป้าเลยอู้ขกักเลยน้องเลย กินกับเนี่ยพักอะไรเก,กาศเียนัเดี๋ยวสร็ดวกพักก่อนนีน่มากไ,ไ,ไม้ักกระเดาพักกาดพีกก่น้อ,นองเ้ยคนป้าก่อนเดี๋ยวใส่ปลาดุกนี่ปลาดุกนี่มันปลาดุกนี่ คนป้าเซ็ปซพี่น้องมาเด้อมเด้อมันอะไรพี่น้องกูนี่นี่ปน สบายดีพี่น้องเอ้ยแซ่บเลยมาอยู่หน้าคือเกาอเเออ่าพี่น้องเอ้ยมนได้พี่น้องป้นปลาพี่น้องเงอ้ยมาได้ก็แซ่บกน้องเอ้ยคือเก่าพี่น้องมาเด้อมาเด้อเดงนมาเลยเกา่啊 ปนปาสร็แซ่บมือนี่โอ้โดนแลวบริกินปนปานี่นบกบวบเนี่เอ้าถ้าแกกบบ,บก,กบ,บ,อบออก,กบว้บบาติอุ่นบกบวบอ่อนขด่นบวกตังบี มีเอ็นวกพักรวือกพักกาเขาว่าทำะอะไรพักกาเนี่ย,ยังทำเล่บหแตงอร่อยเนอะ

Mae'n covid i mi ddod o hyd i'r Covid Mae'n rhaid covid lai.

爸爸。 อืก็เป็นเลยแฉะไปดิปปุ่นตามันบ่มากโอ้ยเต๋อคำใหญ่ไป นอนานกาศร่มแห้งตบวือโอ้แสอเอิบนว่ากมัดอันนี้เนาะตะครึ้งมัน เก่งเลยหอมแบบมากเก่งหมือวเมา่ออนนัก่นอยู่แล้วไม่ควนี่ไม่ได้บ้าหมูเก่ยสาติผิดแม่ักระดา

เปนน้องเอ้ยเขาบดเ้าบขาเปนน้องลายเปน้องเรื่องเขาบดอ้าเาบดหรือเปล่าเขาบดเขาบดล้วบ๊ายบายบายพี่เร็ววว วัวซ่บแล้วงกวงเอ้าจำนีเด้อพี่รองพอคขี้หนามาเลีกแส็บคื้นเก่าบายเอ้าพอกันขีหนาไม่นูข้างหน้าพี่รองเอ้ย เขาเบิดล์ลอะออกไหมอุ่นอุ่น,นเรียบร้อยโอ้ขักแล้วเอ้ยปังขลามขักแล้วอันนี้มันนี่ขี้ซุกเลยวีญยาตกินเขาเนี่ยแม่เลยโอ้โหเด่นนี่นขลามใหญ่ <c oughs> เดี๋ยวมันเท่ากับอบไว้อยู่ในก้อนโอเคโอ้ติดเลย

อันบวตัเหรอให้ม่บวกแกอันมึงแกอึนึกแกรอนกเขามีขาวหน้ามนเต่านี่แซ่บพอกันไหมพี่น้องเอ้ย mắt này cả súp này nè mắt kéo để hãy thọ ngón đồng vàng còn lăng im khẩu im bằng khó lắm chạy bò